และนี่ครับของเล่นใหม่ล่าสุดที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ครับเป็นบล็อกตัวต่อรูบิคคิวบ์แบบระดับเทพครับมันไม่ใช่บล็อกสี่เหลี่ยมธรรมดาแน่นอนครับมันเป็นบล็อกที่เราสามารถพลิกไปพลิกมาอย่างนี้ได้นะครับหรือแม้แต่พลิกไปพลิกมาอย่างนี้ ปุ๊บ ว้าอย่างเท่ครับแล้วก็เปล่าๆอย่างนี้ก็มีนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่เพื่อนเห็นนะครับเราต้องประกอบเองทั้งหมดครับมีตัวประกอบอย่างนี้ให้นะครับนี่คือหน้ากล่องเขาเขียนอย่างเงี้ยรูบิคคิวมันไม่ใช่รูบิคคิวอ่ะก็ตามแล้วกันรูบิคคิว puzzle อ่ะรูบิคคิว puzzle <laughs> มาดูกัน
555INFINITY.
ตั้งแต่ได้มาผมยังคงนั่งเล่นมันไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับสวัสดีครับผมเป็นซี้ตัวแสบนะครับผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกแปลกประหลาดและก็ดูปลอดภัยด้วยนะครับคือเนี่ยเห็นไหมครับมันสามารถแบบโยกได้อย่างนี้เป็นมิติใหม่แห่งการต่อพวกเจ้าของพวกนี้นะครับเหมือนในสมัยก่อนที่เราต่อกันเป็นบล็อกตัวต่ออย่างนั้นใช่ไหมเป็นบล็อกตัวต่อเราก็แค่จับวางจับวางแต่ตัวเนี้ยมันต้องคิดมากกว่าเดิมเยอะเลยคิดว่าจะเอาตัวไหนต่อกันและจะสามารถเปิดปิดแบบนี้ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่คิดให้ดีนะครับมันก็จะเป็นตัวเปล่าๆแบบนี้เหมือนบล็อกโฟมเมื่อก่อนก็เป็นเปล่าๆทำอะไรไม่ได้แค่ตั้งวางเรียงเฉยๆนะครับแต่เมื่อเราคิดให้ดีปุ๊บขั้นต้นนี่เป็นอย่างนี้ปั๊บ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 อีกขั้นหนึ่งปุ๊บเป็น4อีกขั้นหนึ่งปุ๊บเป็น8แบบโอ้โหอลังการงานสร้างมากครับซึ่งเดี๋ยวผมย้อนไปให้ดูตั้งแต่ตอนต้นตอนแกะกล่องมาใหม่เลยแล้วกันนะครับมาผมเพิ่งได้ของมาจากในวิดีโอนี้แล้วก็ลองแกะเพิ่งได้ในวิดีโอนี้เลยเพิ่งเป็นเลยเหมือนกันนะครับมาดูกันครับ มาครับแกะกล่องสัมผัสแรกรูบิคคิวเอาชื่อนี้จริงเหรอผมก็ไม่รู้จะเรียกมันอะไรจริงๆครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับอ่ะนี่นะครับ Develop Children's Imagination นะครับพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเด็กครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเลยว่าเนี่ยมันต้องไม่ใช่ตัวต่อธรรมดาแน่นอนครับมันทำไมได้มากกว่านั้นครับแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูกันอันนี้คือตัว50ชิ้นนะครับเป็นตัวเริ่มต้นมันจะมี50 100 150 200 210ไปเรื่อยๆครับก็คือ100ก็ซื้อ2กล่อง110ซื้อ3กล่องนะครับ <laughs> กำๆอ่ะอายุ3ขวบขึ้นไปครับเพราะว่ามันเป็นชิ้นอย่างนี้เด็กอาจจะกินได้เด็กเล็กๆนะครับคืนไปอย่างนี้นี่โอ้โหติดเอาไม่ออกเลยนะครับนี่อ่ะมาครับแกะกล่องดูกันดีกว่าครับตลาดมีอะไรบอกไหม มีตัวอย่างเล็กน้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูเลยนะครับมาครับ นี่ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะหมดแล้วครับคือตอนแรกที่มานะครับมันจะยังไม่ได้เป็นไอ้รูปแบบนี้เราต้องต่อประกอบเองด้วยนะครับ <laughs> นี่ไม่ต้องกลัวทำไม่เป็น มีคู่มืออะไรมาให้พร้อมครับนี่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  เห็นไหมครับ มีคู่มือพร้อมครับเราสามารถทำได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะ เรียกว่าอะไรนะมันไม่ได้เป็นต่อเป็นรูปไอ้สี่เหลี่ยมเสมอไปนะครับเราอาจจะใช้การสร้างอะไรออกมาแล้วก็ประกบประกบอีกทีก็ได้เข้าใจไหมครับ มันค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนมากตัวนี้นะครับมันมีวิธีการเล่นที่เยอะมากๆอย่างที่ผมเนี่ยให้ดูไปโดยต้นนะครับนี่โอเคนี่ครับ for beginner เห็นไหมครับก็คือเริ่มจากง่ายๆก่อนต่อเป็นสี่เหลี่ยม1สี่เหลี่ยม2อันต่อเป็นรูปบวกต่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้มันสามารถพลิกๆได้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เริ่มเป็นรูปที่แตกต่างเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมปวดหัวปวดตับปวดจิตปวดใจแน่นอนนะครับ พอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับที่ผมยังไม่บอกเพราะผมอยากจะให้ดูตรงนี้ก่อนเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ใช่เหมือนพวกบล็อกตัวต่อโฟมที่แบบเป็นรูปสำเร็จมาเราเอามาจับเรียงเฉยๆเราต้องประกอบเองทั้งหมดนะครับที่เห็นเป็นรูปอย่างเงี้ยไม่ใช่เอาตัว1ตัว2ตัว3ตัว4มาวางเรียงแล้วเป็นรูปแบบนี้นะครับมันอยู่ที่แบบเราเอาตัวแกนข้างในเอาประกอบข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับเป็นแบบนั้นครับนี่แหละคือความจะเรียกว่ายากก็ได้แต่ก็เป็นความสนุกของเขาไปในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อนแล้วกันนะครับว่าที่เขาให้มานั้นมีอะไรบ้างนะครับ ไม่มีอะไรมันจะเป็นตัวต่อแบบนี้หมดเลยนะครับ มันเป็นพลาสติกที่ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นแบบไหนมันเป็นแบบนิ่มๆอ่ะมันไม่ใช่พลาสติกที่แข็งอ่ะจับแล้วมันแบบมันฟูๆนิ่มๆนะครับโอเคเลยน่าจะแบบเพื่อความยืดหยุ่นได้อะไรประมาณนั้นนะครับแบบที่กับในตอนต้นที่มันเป็นรูปแบบปุ๊บฟับปิ๊บแวบอะไรพวกนั้นนะครับนี่เยี่ยมเลยอ่ะก็อย่างที่บอกครับมันจะเป็นแบบ50ชิ้นนะครับอันนี้เป็น50ชิ้นนะก็เดี๋ยวผมเริ่มจากต่อแบบแรกให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับแบบ beginner เลยเริ่มจากตอนต้นเลยจะได้พอรู้ว่าเอ้ยมันต้องอะไรยังไงนะครับจริงๆมันต้องแบบนั้นอยู่แล้วแหละทุกอันเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมล่ะเราต้องลองเล่นให้เป็นก่อนนะครับมาโอเคเดี๋ยวผมแยกให้ดูก่อนมีตัวไหนแบบไหนยังไงบ้างจะได้พอเข้าใจนะครับว่าต้องเอาอะไรยังไงมาเสียบกันบ้างนะครับนี่เรียบร้อยครับมีแค่2แบบเลยครับเป็นตัว1ช่องและตัว2ช่องนะครับด้านหน้าเป็นอย่างนี้ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ที่เอาไว้แบบเชื่อมต่อกันได้อะไรประมาณนี้อย่างนี้นะครับนะ ตัว1ช่องนี้มี40ตัวตัว2ช่องนี้มี10ตัวเท่านั้นนะครับแต่แค่นี้ก็เล่นได้เยอะแยะมากมายแล้วแต่ว่าจะทำรูปใหญ่เกินไปไม่ได้นะครับถ้าเป็นรูปใหญ่เกินเขาจะมีตัวบอกอยู่เดี๋ยวผมลองเอา ที่มันเยอะสุดเลยแล้วกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้ โมเดลที่11ดีนะครับเห็นไหมครับ เลือก12เลยก็ได้ดูครับจำนวนตัวที่ใช้ครับตัว1ช่อง64ตัวส่วนตัว2ช่องนี้28ตัวครับ <laughs> นั่นแปลว่าเราต้องซื้ออันเนี้ย3กล่องเป็นอย่างน้อยถึงจะทำได้แบบนั้นนะครับตัวนี้มี10แล้วก็ตัวนี้มี10แต่2ตัวมี10ตัวนี้มี40นั่นแปลว่าเราก็ต้องหาแบบเท่าที่พอต่อได้นะครับหรือคิดเองนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นแบบพื้นฐานกันก่อนนะครับว่าเขาต่อแบบไหนอะไรยังไงนะขั้นแรกเริ่มจากแบบเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ แน่นอนครับการต่อเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆก็เหมือนลูกเต๋านั่นแหละครับก็ต้องใช้ตัวแบบเนี้ย6ตัวนั่นเองนะครับเราวางเสียบกันได้อย่างนี้เลยเอาสลับสีกันแล้วกันนะครับจะได้ไม่งง คือเราก็วางเสียบเข้าเสียบเข้านะครับเห็นนะ ง่ายๆแบบนี้นะครับวางเสียบเข้าวางเสียบเข้า อึ๊บแล้วก็หัวหางติดเข้าไป แกร็บ แค่นี้เลยครับนี่ง่ายๆแค่นี้ครับอันนี้คือพื้นฐานเลยครับเป็นตัวสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับเฮ้ยผมชอบวัสดุมันจังมันแบบว่านิ่มๆแบบบอกไม่ถูกนะครับนี่อ่ะเรียบร้อยได้ครับสี่เหลี่ยมธรรมดาอันนี้คือเบสิกพื้นฐานใช้ตัว1อัน6ตัวนะครับต่อไปครับขยับมานิดนึงครับจากอันนี้เป็น1ใช่ไหมครับเราทำเป็น2อันติดกันเป็นสี่เหลี่ยม2อันติดกันแต่ใช้ตัวนี้ครับใช้ตัวคู่นี้เพื่ออะไรเพื่อที่สี่เหลี่ยมคู่ของเราเนี่ยมันจะสามารถพับปรับขยับได้ เดี๋ยวทำให้ดูอันนี้เราไว้อย่างนี้ก่อนนะครับก็ใช้เป็นตัวเดี่ยวเนี่ย10อันทำเหมือนเมื่อกี้เลยทำเป็น2ช่องอย่างนี้นะครับปุ๊บ2ช่องแล้วก็หัวท้ายปิดก่อนปุ๊บ2ช่องหัวท้ายปิดอย่างนี้จากนั้นก็เนี่ยขึ้นด้านข้างนี้นะครับเอาชมพูแล้วกัน ขึ้นด้านข้างเข้าไป กึบกึบ กึบ กึบโอเค ด้านหน้านี่แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับติดเข้าไปก่อนเหลือตรงหัวไว้นะครับตรงหัวไว้เพื่อที่จะใส่2ตัวที่ติดกันแบบนี้นั่นเองนะ กึบ โอเค ใส่เข้าล็อกให้ดีอันนี้เหมือนยังไงใส่เข้าล็อกไม่ดีมันจะหลุดออกมานะครับเราต้องจับใส่เข้าล็อกให้ดีทั้งหมดโอเคเรียบร้อยไว้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาตัวหัวเนี่ยปิดที่เป็น2อันอย่างนี้ ไม่ใช่ เราต้องทำเป็นลูกเต๋าอย่างนี้2อันนะครับผมผิดไปขอโทษด้วยนะครับต้องทำเป็นลูกเต๋าแบบนี้2อันนะ เนี่ยทำให้ยอมดูคู่มือไง <laughs> เป็นลูกเต๋าอย่างนี้2อันนะครับเดี๋ยว ปึ๊บโอเคลูกเต๋าอย่างนี้2อันนะครับแล้วจับมันมาชนกันแล้วค่อยใส่ที่หัวอย่างนี้นะครับผมก็ว่าอยู่มันใส่มันไม่แน่นนี่ไอ้เจ้าก้อนคู่เราเนี่ยจะสามารถ เปิดปิดได้เห็นไหม เปิดปิดก็คือแค่ตรงนี้ตรงเดียวเลยนะครับไม่ใช่ว่าเปิดแล้วบิดไปยังไงนะบิดได้แค่ตรงนี้ตรงเดียวเท่านั้นนี่ เท่ป่ะเท่ป่ะ เห็นไหมครับ นี่แค่นี้ก็สนุกแล้วครับสมมติว่าเราสร้างอะไรสักอย่างปุ๊บใช่ไหมครับเป็นตัวที่แบบสามารถเปิดปิดได้ นี่อะไรประมาณนี้นะครับนี่แหละนี่คือพื้นฐานเลยตัวแบบ1อันกับ2อันอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยยิ่งเป็นตัวที่แปลกประหลาดมันยิ่งสนุกนะครับอย่างเช่นอันนี้โมเดลนี้ โมเดลที่3นะครับมันจะเป็นตัวที่เนี่ยเป็นสี่อันติดกันอย่างนี้แต่ว่าก็สามารถเปิดเป็นรูปบวกขึ้นมาอย่างนี้ได้อย่างเฟี้ยวครับอันนี้ผมบอกเลยเฟี้ยวมากจริงๆนะครับมาเดี๋ยวผมบอกวิธีทำให้ลองทำให้ดูเดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับถ้าเป็นเรียนปกตินี้เราใช้6อันใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย4อันโดยใช้แค่4ตัวทำรอบเฉยๆหัวท้ายไม่ต้องปิดหัวท้ายก็จะปิดและเชื่อมต่อกันด้วยเจ้าอันนี้นะครับมาเราทำอย่างที่ผมบอกไปเอาเป็นคางอันละสีเลยก็ได้จะได้ไม่งงนะครับอ่ะนี่ปั๊บ ปั๊บวนรอบเฉยๆ4อันแบบนี้ เอาหลุดเลย <laughs> เอาวางกับพื้นก็ได้ นะครับ อันนี้คือถ้าเกิดพอมันติดเข้าล็อกกันมันจะแน่นนะครับ2เสียบ1 2เสียบ1โอเคแบบนี้นะครับทำเป็นอย่างนี้หัวท้ายเปิดไว้อย่างนี้นะครับทำมา4อันครับไปทำมา4อันก็ผมก็สีเลยนะครับ อย่างละสีเรียบร้อยครับอ่ะเมื่อครบ4อันแล้วนะครับทีนี้ครับ ในคู่มือก็มีผมดูคู่มือแป๊บหนึ่งโอเค เราวางแบบนี้ครับเราวางให้หันเข้าหากันอย่างนี้ เข้าหากัน ปึ๊บอย่างนี้นะครับ สังเกตไหมครับนี่เอาด้านที่วงเนี่ยเข้าหากัน วงเข้าหากันโดยการวางเป็นรูปบวกแบบนี้ครับ ซึ่งแน่นอนครับการวางรูปบวกเข้าหากันอย่างนี้แล้วก็เอาตัวคู่เนี่ยใส่ ล็อกเข้าไประหว่างกันอย่างนี้กึบ กึบอย่างนี้ เห็นไหมครับวางให้เป็นรูปบวกเหมือนเดิมก่อนจะได้ไม่งงนะครับ โอเคครับนี่เป็นรูปบวกอีกแล้วนะครับทีนี้ครับเมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จมันก็จะแข็งแรงกดให้มันแน่นๆแข็งแรงทุกอันนะครับทีนี้มันก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ครับ ปึ๊บ ปรับ ปึ๊บเห็นไหมครับนี่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอันนี้ติดไม่ดี โอ้ยติดเข้าไม่ดีครับต้องติดล็อกให้ดีๆมันจะได้สวยๆหน่อย อ่ะโอเคเห็นไหมครับปึ๊บ แป๊บปึ๊บดูดิอย่างเท่ครับ เป็นบล็อกที่ธรรมดาทั่วไปทำไม่ได้ครับแบบนี้คือเราคิดเองด้วยนะเรา create ออกมาเองด้วยนะครับทำแบบนี้เห็นไหมอ๋ออย่างเฟี้ยว เห็นไหมครับนี่บล็อกธรรมดาบล็อกตัวที่แบบพลิกไปพลิกมาได้เท่สุดไปเลยและซึ่งถ้าจากในคู่มือนะครับมันจะจบตรงที่แค่โมเดล4เท่านั้นครับโมเดล4คือที่เป็นแบบนี้ครับ1 2 3 4 6 7 8เป็น8ช่องติดกันนั่นเองนะครับเหมือนอันเนี้ยมันเป็นแค่4เหมือนเป็นเนี้ย2อันติดกัน8ช่องมันจะจบที่แค่นั้นครับถ้าเกิดเป็นโมเดลที่5ขึ้นไปตัวจะไม่พอแล้วมันจะใช้ตัวคู่นั้น12ตัวแล้วผมมีแค่10ตัวจบนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นก็ยิ่งใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับนั่นหมายความว่าเราต้องซื้อ 2-3 กล่องขึ้นไปถึงจะใช้ได้เยอะอย่างนั้นนะครับแม่น่าจะได้จังผมก็ไม่รู้ผมจะได้ซื้อมาก่อนนะครับคือผมก็เห็นวิธีเล่นแล้วผมไม่รู้ไงว่ามันต้องแบบใช้แบบนั้นผมจะได้ซื้อเผื่อไว้ไม่รู้จริงๆครับอ่ะไม่เป็นไรก็เพื่อนดูผมไว้เผื่อเพื่อนแบบอยากเล่นแบบอย่างนั้นจะได้ไปซื้อหลายๆกล่องจะได้มันจะได้เอามาเล่นได้ครับจะได้ต่อเป็นรูปที่มันแบบแปลกประหลาดต่อที่รูปที่มันแบบอลังการงานสร้างแบบนี้ได้นะครับตัวผมไม่พอน่าเสียดายจังเลย เอาไม่เป็นไรก็เดี๋ยวทำโมเดล4ให้ดูนะครับเป็นแบบ8ตัวนะมันจะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะผมดูแป๊บนึงมันจะต่อยอดกันได้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับมันต่อยอดกันไม่ได้มันใช้นี้ไม่ได้เราต้องเริ่มแกะใหม่ทั้งหมดเลยต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับหรือถ้าตัวพอไม่น่าจะพอละหมดละอ่ะแล้วก็ต้องแกะใหม่ทั้งหมดในการทำนะครับแต่ในขั้นต้นเป็นแบบนี้นะมาเดี๋ยวเรามาดูโมเดลที่4กันครับมาในการต่อเป็นบล็อก8อันติดกันนะครับ เราใช้ตัวเดี่ยวเนี่ยทั้งหมด32ตัวแล้วก็ตัวคู่นี้8ตัวนะครับอันดับแรกครับเราเตรียมบล็อกอันนี้ไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็คือต้องใช้อันแรกครับเหมือนไอ้ตัวเมื่อกี้ที่เราต่อไปนะครับเป็นเหมือนแค่กำแพง4ด้านหัวท้ายไม่ต้องนี่ครับกำแพงสี่ด้านแบบนี้หัวกับท้ายไม่ต้องติดนะครับ ทำแบบนี้4อันนะครับรวมไปถึงทำอีกอันนึงเป็นแบบนี้นะครับ ฐานกับกำแพง3ด้านอย่างนี้นะครับ นี่ครับทำแบบนี้อีก4อันเช่นกันครับทำออกมาอย่างนี้อย่างละ4ก่อนนะครับทำเตรียมไว้ก่อนเลย โอเคได้อย่างละ4แล้วครับทีนี้ครับเราเอาตัวนี้มาครับตัวที่แบบเปิดหัวเปิดท้ายนะครับ2ตัววางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาไอ้เจ้าตัวที่เป็นคู่เนี่ย3ตัวนะครับ1 2 3นะครับเอาเสียบเข้านี้1ครับอันเสียบเข้านี้อีก1แล้ววางไว้ติดกันนะครับ เนื้อหลุดเลยมันต้องให้มันเข้าทุกด้านนะครับเหมือนแบบบางทีเมื่อกี้มันอาจจะเข้าไม่ดีนะครับพอใส่ชั้นอีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็จะหลุดอะไรอย่างนี้นะครับส่วนอีกอันหนึ่งแปะบนไว้อย่างนี้ปั๊บ โอเคตรงนี้เช็คให้ดีครับแปะให้แน่นโอเคนี่ครับนี่จากนั้นครับเอาตัวนี้ครับที่เป็นพื้นกับกำแพง3ด้านนะครับมาต่อเข้ากับอันนี้โดยวางแบบนี้นะครับตัวที่1ครับนี่ นึกว่าอะไรครับตรงพื้นกับกำแพงที่ว่างเนี่ยหันออกมาทางอย่างนี้นะครับติดลงไปอย่างนี้ มันจะเห็นเป็นว่างไว้อย่างนี้นะครับตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับให้หันแบบนี้ให้หันเชิงที่ว่างเนี่ยออกกับพื้นนี่นะครับก็คือของตรงข้างมันเนี่ยพูดง่ายๆนะครับปึ๊บแล้วก็เสียบลงไปนะครับจะได้เป็นแบบนี้นะครับจากนั้นครับโอ้เราทำเหมือนอันแรกนี่อันแรกผมบอกไอ้ที่อันแรกเนี่ยทำ2อันนะครับก็อีกอันหนึ่งนะครับเอาเป็นคู่นี้วางอย่างนี้นะครับปับปับ ต้องทำ2อันผมลืมบอกไปตอนที่เอาเริ่มมาประกอบกันนะครับปึ๊บปึ๊บ โอเคอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับเหมือนเมื่อกี้ทำตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็เอาอีกอันหนึ่งมาทำเหมือนกันเลยพูดง่ายๆนะครับก็คือหันออกไปอย่างนี้ อันนี้ก็หันออกมาทางนี้อย่างนี้ มันจะได้เป็น2ชิ้นที่เหมือนกันเป๊ะแบบนี้ครับเราก็เอา2ชิ้นหลุดอีกแล้ว ใส่เข้าไม่ดีโอเคแล้วก็เอา2ชิ้นเนี่ยมาต่อกันหันหน้าเข้าหากันอย่างนี้แล้วเชื่อมกันด้วยตัวคู่นี้นั่นเองนะครับโอ้ ตอนแรกที่ผมดูวิธีการดูมันวุ่นวายดูยากมากเลยนะครับแต่พอทำไปทำมาก็ดูแล้วรู้แล้วไม่ยากอะไรขนาดนั้นนะ นี่ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นบล็อก8อย่างนี้เลยครับแล้วมันทำอะไรได้บ้างครับดูนะครับ นี่ตั้งขึ้นเป็นแบบรูบิกอันใหญ่ได้นะครับหรือเราจะสามารถแหวกออกงี้นี่แต่แหวกออกแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็แบบเป็นสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย เข้าใจไหมครับคุณไหมครับว่านี่คืออะไร Infinity Cube ครับ มันสามารถเปิดหมุนไปได้เรื่อยๆ ไม่รู้จบครับ นี่ Infinity Cube เฮ้ย ไม่น่าเชื่อครับ แค่ของบล็อกที่เมื่อกี้เราเห็นกองกันเนี่ยจะสามารถสร้างเป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาได้เป็น Infinity Cube แบบนี้เลยนะครับ เห็นป่ะ เราสามารถเล่นได้ไม่รู้จบเลยครับตัวนี้ อย่างเฟี้ยวว่ะ เห็นไหมครับ นี่ การต่อไม่ยากเลย ถามว่าผมรู้ได้ยังไงวิธีการต่อแบบไหนครับถึงผมบอกไปคู่มือ ผมก็นั่งเปิดคู่มือข้างๆนี่แหละ แล้วก็ทำเป็นสอนเพื่อนๆทำเป็นเทพทำเป็นโชว์เป็นอาจารย์อะไรไม่ให้คำๆก็คือมาต่อให้เห็นไงครับบางทีรูปอาจจะดูอาจจะสับสนเล็กน้อยมันเป็นภาษาอังกฤษหมด อาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษนิดนึงครับ อย่างเช่นบอกทำบล็อกเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ทำ2อันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องอ่านนิดนึงนะครับ หรือว่าตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยมีปัญหานะแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปดูรูปก็พอเข้าใจได้นะครับ นี่นะครับก็คือการต่อเป็นแบบ8นะครับเห็นไงเดี๋ยวละนะ เฟี้ยวฟุดๆไปเลย ตัวไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเหลือนี่ต่อ1บล็อกแล้วก็เหลือตัวพวกนี้ทำอะไรกันได้บ้างเนี่ยทำไม่ได้แล้วตัวไม่พอใช้นะครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเวลาแกะไม่ต้องกลัวครับ มันแกะง่ายๆครับไม่ได้แบบอุ้ยกว่าจะต่ออย่างนี้ มันจะยากตรงที่เราจะทำใจที่แกะไม่ได้ครับเพราะว่าแบบต่อยากมากกว่าจะต่อได้ใช่ไหมครับเวลาแกะดึงได้เลยครับ ดึงได้เลยเห็นไหมครับแหวกออกได้เลยนะครับ ตัว8ก็เหมือนกันก็ดึงได้เลย แต่ผมไม่อยากดึงเลยเก็บไว้ดึงให้ดูก่อนนิดนึงเนี่ยเห็นไหมดึงได้เลยแต่ละส่วนอยากดึงตรงไหนดึงแกะได้เลยนะครับไม่มีปัญหาตัวนี้เก็บไปก่อนเอาไว้ลูกสาวเล่นดีกว่า ให้ลูกสาวทึ่งในความสามารถของพ่อที่สามารถทำของเล่นอะไรแปลกๆไอ้เฟี้ยวๆอย่างนี้ได้ให้ลูกเล่น <laughs> นี่ครับดึงง่ายๆแกะออกได้เลยนะครับ เอ้ยพูดดีๆแกะง่ายๆโดยการดึงออกได้เลยนะครับสมองกลับหมดแล้วเล่นอย่างนี้ <laughs> เป็นไงล่ะครับ สนุกไหมครับ ส่วนตัวผมชอบมากๆเลยครับ มันดูเหมือนเป็นบล็อกโฟมต่อรุ่นอัปเกรด มีอะไรที่มันมากขึ้นเล่นได้มากขึ้นสนุกมากขึ้นคิดมากขึ้น ต้องใช้แต่ละอย่างมากขึ้นใช้พลังงานมากขึ้นใช้เวลามากขึ้นทุกอย่างมากขึ้นหมดเลย นั่นก็หมายความว่าเราจะเก่งขึ้นด้วยครับ ไม่ใช่เราดิลูกหลานของเราจะเก่งขึ้นด้วยแน่นอนครับ นี่นะของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ชื่อเหมือนกันเขาเรียกว่า Rubik Cube Puzzle ผมเรียกแบบนี้ละกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นการต่อที่ออกมาเป็นรูบิกหรือว่าลูกบาศก์อย่างนี้นั่นเองนะครับก็เลยเรียกกันว่า Rubik Cube Puzzle เลยหรือมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เอาไปเล่นกันดูนะครับ ไม่กลัวเล่นไม่เป็นเพราะมีคู่มือไม่ได้เห็นไปนะครับ มีคู่มือบอกให้พร้อม หรือจะคิดเองก็ได้นะครับ ลองไปเล่นกันดู รับรองเลยว่าลูกๆของคุณจะพัฒนาขึ้นอย่างเหลือเชื่อเลยครับ เล่นเจ้าพวกนี้นะครับ นี่ โอเคครับยังไงเดี๋ยวผมมาเล่นสินค้าไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับเพื่อนๆสนใจก็จัดได้นะครับ อย่างที่ผมบอกอยากได้ตัวเยอะขึ้นก็ซื้อ2กล่อง3กล่องใหม่นะครับโอเคครับเจอกันวิดีโอหน้าครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีของจริงๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ผมจะเอามารีวิวเพื่อนทุกคนได้ดูได้รู้จักกันเป็นคนแรกๆในโลกอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับนี่โอ้ยชอบอ่ะเล่นแค่นี้ก็ฟินแล้วเล่นได้ทั้งวันแล้วเนี่ย ตัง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 